ที่นี่คือป้อมโนนสูง ซึ่งเคยมีอดีตมากมายสำหรับป้อมโนนสูง ณ แห่งนี้ ประชาชนหลายคนอาจจะเคยแวะ แต่ทุกวันนี้อาจจะกลายเป็นป้อมร้างไปแล้ว ซึ่งฝั่งนู้นจะเป็นเรียกว่าอะไร โรงพักเพื่อประชาชน แต่กลับพากันมาทำอะไรฝั่งนี้ ซึ่งปัจจุบันนี้ประชาชนหลายคนก็งงว่า เอ้า เมื่อก่อนรถจอดเยอะๆ ทุกวันทุกวันหายไปไหนหมด ตอนนี้กลายเป็นไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีแต่อันนี้กรวยนี่ที่ตั้งไว้เพราะอะไรครับ เพราะว่านี่น้ำมันขัง ไม่ได้ตั้งด่านนะ น้ำมันขัง เอากรวยมากั้นไว้ เดี๋ยวรถเขาจะตกน้ำนะครับ นี่น้ำมันขัง ขังเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เรียกรถเข้าจอดเยอะมากนะครับ มันก็เลยทำให้ดินข้างๆ ถนนมันยุบ เห็นไหม แต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีการซ่อมถนนใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ป้อมที่นี้ แล้วก็ฝั่งนู้น นี่คือสามแยกโนนสูง ปั๊ม ปตท. ตู้ ATM เหล่านี้แล้วก็เซเว่นล้วนแล้วแต่มีประวัติอันยาวนาน แล้วก็ป้อมนี้ล้วนแล้วแต่มีประวัติอันยาวนาน รวมถึงป้ายการตั้งด่าน แต่ทุกวันนี้กลายเป็นอดีตไปแล้ว ตู้ ATM เหล่านี้อาจจะเคยใช้กดเงินบ่อยครั้งในเวลากลางคืน ตอนนี้เงียบกริบ หน้าเซเว่นที่เดิม